เอ่อวันนี้เราจะมา สอนวิธีการต่อสายนะครับ ต่อสายเข้า test มอเตอร์ เอ่อประตู ประตูไฟฟ้า ประตูรีโมทไฟฟ้านะครับ ให้เข้านะครับ เข้าสาย สายชุดเมนบอร์ด รื้อออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วก็สาย ต่อเข้า L N นะครับ ตรงนี้ จะมีเขียนบอก L N P E นี่คือสายกาว นะครับ ต่อเข้า ในอาการ ที่มาก็คือกดแล้วไม่หมุน หมุนไม่ออก มอเตอร์หมุนไม่ได้นะครับ หมุนไม่ออก สตาร์ทตัวไม่ออก ตัวนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจะมา test ดู เราจะมาทดลองกันนะครับ ต่อสายเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก ไฟเพื่อ test นะครับ ไฟจะโชว์ขึ้นอย่างนี้นะ ไฟ แอล อี ดี ก็จะโชว์ แล้วเราก็จะกด ลองดูนะครับ อ่า โอเค หมุนออกตัวได้แล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้ กดหยุด กดหมุนกลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ กดปิด กดเปิดหมุนกลับด้านนะครับ เป็นอันว่า ใช้ได้แล้วนะครับ เทสแล้ว โอเค หมุนได้ปกติ แปลว่าใช้ได้แล้ว อ่า คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ กดติดตามได้นะครับ ที่ช่างนาย ไดนาโมและช่างนายริมสหาย ตามช่อง YouTube นะครับ